สวัสดีค่ะ การนะคะที่ปรึกษาการเรียนของ Vertex Smarter ค่ะ ผู้นำทางด้านการศึกษาออนไลน์แบบครบวงจรสำหรับ Vertex Smarter เองนะคะ เราเป็น partner กับ IU International University of Applied Science ค่ะ เรียกได้ว่าเป็นมหาวิทยาลัยเอกชนชั้นนำของประเทศเยอรมนี ซึ่งต้องบอกว่า IU นะคะจะมีรูปแบบการเรียนอยู่ 3 รูปแบบค่ะทุกคน อย่างแรกเลยก็จะเป็นการเรียนแบบ onsite อย่างที่2นะคะก็จะเป็นการเรียนแบบออนไลน์ 100%และอย่างสุดท้ายค่ะจะเป็นการเรียนไฮบริดนะคะ เป็นการเรียนแบบออนไลน์ แต่ว่าไปจบ onsite ที่เยอรมนีค่ะ ซึ่งสำหรับการเรียนออนไลน์นะคะ หลายๆคนก็อาจจะมีคำถามว่าแล้วเรียนยังไงผ่านแพลตฟอร์มไหนนะคะ ต้องบอกว่า IU เนี่ยเขาจะมีแพลตฟอร์มของเขาเองค่ะ ที่ชื่อว่า My Campus การเรียนออนไลน์นะคะ จะไม่ได้เป็นการเรียนออนไลน์แบบสด เพราะฉะนั้นไม่ต้องกังวลเลยค่ะว่าเวลาที่ประเทศเยอรมนีตอนนี้ กับเวลาที่ไทยมีความแตกต่างกันตรงไหน ตอนนี้สามารถเรียนได้เลย ซึ่งการเรียนนะคะก็สามารถจัดสรรตารางเรียนตารางสอบได้เองเลยค่ะ อันนี้ไม่ต้องกังวลเลย รวมไปถึงใครที่ติดภารกิจนะคะ มีงานประจำทำอยู่แล้ว หรือว่ามีงานอย่างอื่นทำด้วยเนี่ย การเรียนออนไลน์แบบนี้ก็จะตอบโจทย์มากๆค่ะ หลายๆคนอาจจะมีคำถามเพิ่มเติมนะคะ ว่าแล้วเราจะได้เจอกับเพื่อนร่วมชั้นหรือเปล่า หรือว่าจะได้มีการพูดคุยกับอาจารย์ที่ปรึกษาหรือไม่นะคะ ต้องบอกว่าทาง IU เขาก็จะจัดสรรเป็น online forum เอาไว้ให้พวกเราได้ติดต่อสื่อสารกันค่ะ ซึ่งสำหรับการเรียนและการสอบต้องบอกว่าเป็นการเรียนและการสอบแบบออนไลน์ ที่เราสามารถจัดสรรตารางเรียนตารางสอบได้เอง โดยก็จะมีการเรียนและสอบผ่านทางแพลตฟอร์มของเขาค่ะ ซึ่งสำหรับใครที่กังวลนะคะว่าจะต้องไปสอบที่ศูนย์สอบหรือไม่นะคะ ต้องบอกว่าสามารถทำเองได้ที่บ้านเลยค่ะ ซึ่งสำหรับการเรียนออนไลน์ของทาง IU นะคะ เราก็มีทั้งแบบปริญญาตรี ปริญญาโท แล้วก็ MBA อีกด้วย ยังไงใครที่สนใจนะคะ add ไลน์เข้ามาพูดคุยกับที่ปรึกษาของเรา ผ่านทาง Line @vertexsmarter ได้ก่อนเลยค่ะ ซึ่งใครที่สนใจตอนนี้เรามีทุนการศึกษาให้อยู่ที่ 75%เลยนะคะ รีบๆเข้ามาสมัครกันนะคะ